ไทยแลนด์โมเดล ฝรั่งเศสได้รัฐบาลชุดใหม่แล้ว โดยใช้นักการเมืองฝ่ายขวาเป็นแกนหลัก ร่วมจัดตั้งเป็นรัฐบาลผสม เขี่ยพรรคอันดับหนึ่งให้ตกไปเป็นฝ่ายค้าน จนสร้างความไม่พอใจแก่ผู้ประท้วงฝ่ายซ้ายที่ออกมาเดินขบวนบนท้องถนน เพื่อประณามและปฏิเสธผลการเลือกตั้งในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
Y WORLD
ในที่สุดค่ะฝรั่งเศสนะคะก็ได้รัฐบาลชุดใหม่แล้วหลังจากยืดเยื้อมานานตั้งแต่การเลือกตั้งที่ไม่มีผู้ชนะเด็ดขาดในเดือนกรกฎาคม โดยคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งประกาศโดยประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศส ได้มิเชลบานิเยอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศวัย เจ็ดสิบสาม ปี เป็นนายกรัฐมนตรีและหัวเรือใหญ่ในการนำรัฐบาล เสนอแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแก้ไขสถานการณ์ทางการเงินของฝรั่งเศส ซึ่งเข้าขั้นเลวร้ายสำหรับบานิเยแล้วนะคะ เขาเป็นผู้มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวา โดยเคยเป็นอดีตผู้เจรจาของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับเบรกซิต แน่นอนค่ะว่าเขาต้องทำหน้าที่อันยากลำบากในการเสนอคณะรัฐมนตรี เพื่อให้มาครงอนุมัติภายใต้สถานการณ์ที่พันธมิตรฝ่ายซ้าย ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีเสียงมากที่สุดในรัฐสภา พร้อมบทขยี้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ด้วยบัญญัติไม่ไว้วางใจ หลังจากผิดหวังที่กลุ่มของตนไม่ได้เป็นแกนหลักในรัฐบาลชุดใหม่ เพราะไม่ได้รับที่นั่งมากเพียงพอต่อการตั้งรัฐบาลค่ะ ทั้งนี้ค่ะพันธมิตรฝ่ายซ้ายเป็นกลุ่มที่มีเสียงมากที่สุดในรัฐสภา โดยมีฝ่ายกลางของมาครงและฝ่ายขวาจัดได้คะแนนไล่เรียงกันลงมา แต่ไม่มีฝ่ายใดได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ และทั้งสามฝ่ายค่ะไม่มีใครยอมจับมือร่วมกันตั้งรัฐบาลผสม ตลอดจนการนำเสนอนายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่จะมาทำงานร่วมกับมาครง เป็นเหตุให้ฝรั่งเศสต้องรอรัฐบาลใหม่นานกว่า สิบเอ็ด สัปดาห์ทว่านะคะเมื่อมาครงชั่งน้ำหนักทางการเมืองอย่างรอบคอบก่อนแล้ว จึงเลือกฝ่ายขวามากกว่าฝ่ายซ้าย โดยเขานะคะยอมเลือกนายกรัฐมนตรีจากฝั่งขวา เพื่อหวังให้รัฐบาลได้รับการสนับสนุนทั้งสายกลางของเขา และฝ่ายอนุรักษ์นิยม จนเกิดเป็นรัฐบาลผสมอนุรักษ์นิยมขึ้นมาค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ รัฐบาลชุดใหม่ได้รับเสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีนักจากฝ่ายขวาจัดที่เรียกคณะรัฐมนตรีชุดนี้ว่าสัญญาณของการกลับมาคืนสู่ลัทธิมาโคนิสต์และดูไม่มีอนาคตเลย ขณะที่ฝ่ายซ้ายจัดค่ะเรียกคณะรัฐมนตรีชุดนี้ว่ารัฐบาลของผู้แพ้การเลือกตั้ง และรัฐบาลหัวรุนแรงที่ไม่สนใจประชาธิปไตย ก่อนการประกาศคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่ ผู้คนหลายพันคนออกมาเดินขบวนบนท้องถนนในกรุงปารีสและเมืองอื่นๆของฝรั่งเศสค่ะ เพื่อแสดงความไม่เห็นด้วย พวกเขานะคะคัดค้านคณะรัฐมนตรี ซึ่งพวกเขาบอกค่ะว่าไม่สะท้อนผลที่แท้จริงของการเลือกตั้ง และรัฐบาลชุดใหม่ไม่มีบุคลากรจากฝ่ายซ้ายเลย ทั้งๆที่ได้ที่นั่งเป็นอันดับหนึ่งในรัฐสภา อย่างไรก็ตามค่ะ มิเชล บานิเย จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม จากนั้นค่ะเขามีหน้าที่เร่งด่วนในการส่งแผนงบประมาณไปยังสมัชชาแห่งชาติ โดยมุ่งเป้าไปที่การควบคุมการขาดดุลงบประมาณ และหนี้สินของฝรั่งเศสที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งเป็นด่านทดสอบสำคัญครั้งแรกของรัฐบาลชุดใหม่ ก็สำหรับใครนะคะที่มักมองว่าผู้ชนะเลือกตั้งที่หนึ่งต้องเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเท่านั้น คงต้องดูกรณีฝรั่งเศสไว้เป็นอุทาหรณ์กันสักนิดนะคะ
Y WORLD.